สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว สมปองรุกใหญ่ลั่นให้พี่ศรี 200,000 พรุ่งนี้โอนให้เลย แต่มีข้อแม้อย่าเบี้ยวต่อยมวย จากกรณีที่ล่าสุดที่สมปองหรืออดีตพระมหาสมปอง ได้กล่าวผ่านไลฟ์สด ประกาศขอท้าต่อยมวยกับนายศรีสุวรรณ จรรยา เป็นมวยไทยคาดเชือก ในวันวาเลนไทน์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 เป็นการต่อยมวยกันด้วยความรัก และเป็นการสะสางสิ่งที่ท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊กจะได้จบลง หรือหากศรีสุวรรณไม่พร้อมในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 ก็สามารถไปต่อยกันได้อีกครั้งในวันที่ 13 เมษายน 65 ขณะที่ล่าสุดนายศรีสุวรรณได้ให้สัมภาษณ์กับ dailynews ออนไลน์ว่าไม่รับคำท้า เพราะไม่มีประโยชน์จะไปชกกัน ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2565 ทิศสมปองได้โพสต์ข้อความระบุว่า พี่ศรีผมให้พี่ 200,000 บาทเลย ส่งหน้าบัญชีมาเลย พรุ่งนี้โอนให้ ขอข้อแม้เดียว อย่าเบี้ยวขึ้นเวทีต่อยมวยคาดเชือกกับผมละกัน วงเล็บ เอาแบบรักษาวัฒนธรรมไทย มวยไทย มรดกไทย มรดกโลก ร่างกายอยากปะทะ แต่ใจมีธรรมะตลอด ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นกับพวกเราได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ dailynews อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ